สำหรับบรรยากาศพิธีถวายภัตตาหารและปัจจัยไทยธรรมเป็นสังฆทาน ณ บริเวณบ้านแก้วเรือนทองคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา คณะเจ้าภาพทานบดีได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพนำกล่าวคำถวายต่างๆ โดยมีการถ่ายทอดสดผ่านระบบซูมและทางสถานี จี บี เอ็น เพื่อให้พุทธศาสนิกชนทั้งภายในและต่างประเทศสามารถร่วมประกอบพิธีกรรมผ่านทางซูมได้นะคะ แม้ว่าจะอยู่ห่างไกล แต่ก็ส่งใจออนไลน์มายังศูนย์กลางพิธี สามารถสั่งสมบุญไปพร้อมๆกันด้วยใจที่ปลาบปลื้ม โดยพิธีถวายภัตตาหารและปัจจัยไทยธรรมเป็นสังฆทาน นับว่าเป็นบุญใหญ่ค่ะ ที่ช่วยสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา เป็นการถวายปัจจัยไทยธรรมแด่พระพุทธศาสนานะคะ แด่พระสงฆ์ผู้ทรงศีล โดยไม่จำเพาะเจาะจง อานิสงส์ผลบุญอันเลิศย่อมบังเกิดอย่างไม่มีประมาณค่ะ สำหรับวัดพระธรรมกายได้จัดให้มีการถ่ายทอดสดพิธีถวายภัตตาหารออนไลน์เป็นประจำ ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ในเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา ผ่านทางระบบซูม ซึ่งทุกท่านก็สามารถเข้าร่วมประกอบพิธีกรรมได้นะคะ ที่ ซูม ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม ค่ะ และในช่วงนี้ค่ะ บุญ News มีบทสัมภาษณ์ดีๆนะคะ ของคณบดีที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ไปติดตามพร้อมกันค่ะ
ตอนนี้ไปรับบุญอยู่ที่ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จนะคะ พอวัดเปิดให้มาวันอาทิตย์ต้นเดือนก็มาก่อน แล้วก็มาอยู่ต่อ อยากจะมาถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานที่บ้านแก้วเรือนทองที่เนี่ยค่ะ ปลื้มใจแบบว่าคิดถึงวัดมากมากเลยค่ะ พอมาแล้วอยากอยู่ต่อแล้วก็จะมาถวายทุกวันเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้พอดีไม่ค่อยสะดวก แต่ก็ตั้งใจมาค่ะ พอมาแล้วมันปลื้มมากเลย เลยอยากเชิญชวนท่านผู้มีบุญทั่วโลกเลยว่า ให้มาร่วมใจกันถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน จะเป็นออนไลน์ก็ได้ จะมาด้วยตัวเองก็ได้ ยิ่งท่านใดที่อยู่ใกล้ๆวัดนะคะ ที่สะดวกนะคะ เรียนเชิญนะคะ พอมาแล้วจะแบบปลื้มปิติใจมากเลยค่ะ ดิฉันยังคิดว่าที่เนี่ยบุญใหญ่มาก ถ้ามีโอกาสแล้วต้องมาสั่งสมบุญที่นี่ เพราะว่าเราทราบอยู่แล้วว่าที่เนี่ยมีพระภิกษุและสามเณรเป็นจำนวนมากเลยนะคะ เป็นเรือนพันหลายพันรูปเลยนะคะ ที่เราได้ถวายภัตตาหารไปเนี่ยนะคะ ท่านจะเอาเรี่ยวแรงจากที่เราถวายภัตตาหารไปเนี่ยไปใช้งานเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนา คือตอนนี้คิดเสมอเลยนะคะ ว่าไม่ทราบว่าชาติหน้าหรือว่าพรุ่งนี้อะไรจะมาก่อนกันนะคะ เมื่อตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่นะคะ เราต้องคิดถึงบุญเป็นที่ตั้งเลย เพราะว่าบุญนี่แหละจะติดตามเราไปที่ศูนย์กลางกายตลอดเลย ไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนภพชาติไหนนะคะ เมื่อมีโอกาสมีเวลายังมีลมหายใจอยู่ ต้องมาสั่งสมบุญนะคะ แล้วถ้าเป็นบุญใหญ่ๆที่เราทราบแบบนี้ด้วย ต้องรีบมากอบโกยบุญเลยค่ะ อย่าปล่อยเวลาให้เสียไป เพราะเราไม่รู้ว่าจะมีวันพรุ่งนี้กับเราไหมค่ะ